สวัสดีค่ะ หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมหนักในจังหวัดน่านเมื่อคืนนะคะ วันนี้ โรงเรียนทุกโรงเรียนก็ได้รับอิทธิพลจากน้ำนะคะทำให้ลำบากที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยก็ลำบากที่จะเดินทางมาทำงานหรือนักเรียนเดินทางมาเรียนนะคะ ก็พวกเราก็ได้รับอิทธิพลได้หยุด1วัน นะคะ1วันนี้ก็เหมือนจะสบายนะ แต่ แม่คิดว่า หนักกว่าทุกวันค่ะ อ่ะ ไหนวันนี้ใครหยุดบ้าง แดนโชว์ตัวหน่อย เย้ นี่ค่ะ งานวันนี้เนี่ยแม่น่าจะงานหนักกว่าทุกวันนะคะ และนี่ก็คือสองแสบของเรานะคะ ที่เป็นความรับผิดชอบของแม่แต่เพียงผู้เดียวในวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้แม่ต้องอยู่กับสองแสบ ในหนึ่งวันนี้นะคะ เราเดินทางออกจากบ้าน เพื่อที่แม่จะไปเคลียร์งาน เนื่องจากมีงานด่วน เสาร์อาทิตย์นี้ ก็เลยต้องไปเคลียร์งาน แล้วก็พาสองป่วนนี้ไปด้วยไม่รู้ว่าจะได้งานหรือเปล่านะ แต่ก่อนที่จะไปทำงาน จะไปไหนกันก่อนดี ไปดูน้ำท่วม
ไปซื้อกาแฟ
ไปดูน้ำน่านกันเนาะ
ไป
โอ้รู้ อันนี้รู้ใจแม่ซื้อกาแฟแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนที่แม่จะเข้าทำงานจะซื้อกาแฟแล้วก็เข้าที่ทำงาน เราไปดูน้ำท่วมกันเนาะ
อ๋อ
ว่าเอ้ยแม่สิ ไปดูระดับน้ำ
ฮะ
เรามันท่วมหลายพื้นที่เราไม่รู้ว่าที่ไหนบ้าง
หนูคนอาบน้ำ
ไปดูระดับน้ำค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูระดับน้ำกันนะคะ และนี่ก็เป็นหมู่บ้านนัทนัน หมู่บ้านนัทนัน โอ้ นี่คือผลน้ำขังเมื่อคืน นู่น ตรงไหนที่เป็นแอ่ง แล้วก็อยู่ใกล้ทางผ่านของน้ำ ก็จะเป็นลักษณะนี้ น้ำกำลังแบบไหลระบาย โอ้ ตรงนั้นก็ท่วม หมายถึงถนนนะคะ ตรงนี้ก็เยอะ น้ำไหลไปไหน เอาไหลไปทางนี้
เฮ้ยเมื่อกี้มีเห็น
ไหลไปที่ต่ำ
ว่ายด้วยอ่ะเฮ้ย
ไหลไปที่ต่ำ วันนี้แดดออกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แดดออกแล้ว น้ำก็ค่อยๆระบายลงไปทางใต้
ไป
อันนี้เป็น
ไม่ได้
ถนน ชัยสถานเขาน้อยที่เราไปโรงเรียนทุกวันทุกวันนะคะ
โอ้ชิส
ตามแอ่งต่างๆก็จะ เต็มไปหมด โอ้ และนี่ก็เป็นคลองอะไร
คลองตายาย
โอ้
คลองตายาย
มา เราเคยเห็นแต่มันแห้งแล้วเธอดู
ไม่แต่
สภาพนู่นดูสิ
บ้านแม่บ้าน
หลังคา มิดเลย อ้าวนี่ไงเห็นไหมล่ะ
มีน้ำไหลออกมาจากท่อ
โอ้ เนี่ย
มีน้ำไหลออกมาจากท่อ
ก็น้ำน่าน มันล้นตลิ่งไงลูกว้า
มีน้ำไหลออกมา
ยเพิ่งเห็น อันเนี้ย ว้ายดูโน่นบ้านเขาท่วมไปแล้วจ้า อันนี้คือท่าลี่นะคะ เรากำลังจะไปที่
ไปนะตาเหลีย
โซนท่าลี่เอ้ยแล้วมันไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดู
แม่
เขาปิดตรงนี้ที่แรกแม่จะไปตรงนี้แต่เขาปิดลูก ปิดละตรงนี้แม่ว่าจะเข้าก็เข้าไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ท่วม
ดวงเศรษฐี
เขาไม่ให้เข้าอ่ะ โอ้ก็เข้าได้นี่เห็นรถเข้าได้นี่รถพวกนี้ไหมคะรถพวกนี้คือรถที่เขาเอามันหนีน้ำลูก
เขาบอกว่าดวง
เพราะว่าบ้านเขาข้างล่างนะมันท่วมไปไม่ได้ เราใช้เส้นทางนี้ไปโรงเรียนไม่ได้แล้วล่ะเธอดู นี่เธอดู ไปสภาพนี้แล้วท่าลี่ เห็นไหม แล้วไปแล้วออก
เขาบอกว่าทางเข้าไปไม่ได้
ไปทางหลัก รถที่จอดยังไม่ได้มีงานอะไรนะเขาเอาหนีน้ำขึ้นมาค่ะ
ก็คือเขาหนีน้ำ
หนีน้ำขึ้นมา แล้วทางสีน่านไปได้ไหมเนี่ย ไปดูตรงนี้ก่อน ตอนนี้คือแน่นอนแล้วจ้ะว่าเรา ไป ทางใต้ไปสายใต้ โดยใช้สะพาน ศรีบุญเรืองและสะพานพัฒนาภาคเหนือไม่ได้ เขาบอกว่ารอบนี้ สูงกว่าที่ท่วมหนักๆครั้งก่อนมาเล็กน้อย
ท่วมหนัก
ตอนนี้คือแต่ละคนมาดูสถานการณ์น้ำค่ะ นึกว่ามีงานอะไรมีใครคงใครกองเพียบเลย แล้วคืออ้อ อ้าวนี่มันจอดไม่ได้น้ำขึ้นจอดไม่ได้ไปผิดต้องไปทางนี้ เห็นไหมลูกเขาพากันมาดูน้ำเดี๋ยวจะพากันไปดู เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู
แม่ตรงนั้นไงเป็นน้ำ
ตอนนี้
โอ้แม่
ดาราดังอินฟลูเอนเซอร์เจ้าเดียวในเมืองน่านคือน้องน้ำนั่นเองจ้ะ แม่ก็จอดตรงไหนดี
นู่นแม่ท่วมจริง
ตรงนี้ตรงนี้นู่นนี่สภาพ ก็คือล้นตลิ่งแล้วอู้สาวมันคือความอลังการยิ่งกว่างานแสดงเธอดูสิน้ำล้นตลิ่งแล้ว ดูขบวน ลูกดูขบวนปะโคไปปุ๊บ มันพาเอา ขบวนเขาเรียกว่าอะไร ขบวนกิ่งไม้
ไม่อยากเล่นน้
ขบวนกิ่งไม้ไม่ไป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 ฟังแม่ก่อน ฟังแม่ก่อน ดูก่อนพามาดูอะไรดูก่อนแล้วอย่าเพิ่งวิ่งไป เมื่อกี้คุยกันแล้วนะ อ่ะโอเค นั่นสูบน้ำออก แล้วน้ำไหลแรงไหลเร็ว โอ้สุดยอดอลังการมาก น้ำมันไหลแรงมากเลยอ่ะ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปดูที่สูงข้างบนนู่นไป
ำสินั่นน่ะตรงนี้เลย
ไปตามทางไม่ได้น้ำมันไหลเข้ามาอ่ะไปลงฟุตบาท
ตลาดอ่ะ บอกค่ะ
นี่เบาๆนะ พวกเราต่างมาชุมนุมโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อมาดูน้ำ โอ้โห โอ้โห น้ำทะลัก อ๋อก็คือล้นตลิ่ง ตลิ่ง
นั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ลูกมาตรงนี้ก่อน นี่ก่อน อ่ะ ใครเขานั่งกันไม่มีใครเขานั่งเหรอลูก ระดับนี้ โอ้โหอันนั้นคือบนสะพานเหรอน่ะ บนสะพานคือที่จอดรถไปแล้ว โอ้บ้านหลังนั้นน้องสาดูสิไม่รู้ไม่เห็นแล้วขนลุกอ่ะ นู่นอ่ะ บ้านหลังนั้นน่ะ
มันท่วม
เข้าไปหมดเลย
ตรงนั้นน่ะแม่
นู่นเข้าไปหมดเลย
จะเป็นบ้านใหม่
บ้านใครเป็นบ้านใครบ้าง
ใช่ค่ะเมื่อวานวันก่อนตกทั้งวันทั้งคืนเลยแรงมาก แม่น้ำน่านค่ะแม่น้ำน่าน
แต่วันนี้ฟ้าใสแล้วนะ ณเวลานี้
แม่น้ำน่านอยู่จังหวัดน่านค่ะ
ลูกก็ตายอีกเหรอ
ตรงดำๆนั่นน่ะเห็นไหม
ไหนปลา
ฝนตกปลาสีส้ม อุตส่าห์พ่อเธอไปไหนอ่ะ
อ้ออันนี้คือ ล้นเข้าไปแล้ว อ๋ออันนี้คือพื้นที่ที่เราเคยมานั่งกินข้าวกัน
ก็ทำอะไรตรงนั้นน่ะ แม่ก็ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ขากลับก็ไม่มีพลาดค่ะของที่เขาขายอยู่ก็กวาดมาเกือบเรียบ กาแฟได้กาแฟ โตเกียว อันนี้ก็เป็นคลองสาขา เป็นแม่น้ำสมุนนี่ดู
โอ้ท่วมเลย
น้ำสมุน แม่กำลังจะไปทำงานจ้ะ บรรยากาศเมือง น่านวันนี้ ฟ้าโปร่ง ก็น่าจะหมดฝน ระลอกนี้เพียงเท่านี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องเมืองน่านที่ประสบภัยทุกคนให้ผ่านพ้นด้วยไปด้วยกันนะคะ
แม่เมื่อกี้ก็ท่วมถนนเมื่อกี้เห็นไหม
น้ำมาไวไปไวแต่ว่าเหลือความทรงจำเอาไว้ในใจให้เราค่อนข้างมากทีเดียวสำหรับบ้านไหนที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ๋ออันนี้
เพราะว่า
รางระบายน้ำท่อระบายน้ำทุกที่ก็จะเอ่อล้น ด้วยปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมาก เดี๋ยวไปดูหลังโรงเรียนหน่อยดีกว่า ดูที่อื่นมาหมดแล้ว เหลือแค่
หลังโรงเรียน
ที่ทำงานของตัวเอง ยังไม่ได้ดูเลย เห็นจากในภาพ มาไวจริงๆค่ะน้ำ
ไม่นะว่าปลามาแน่นอน
ปลามาแน่นอนไปดูซิมีปลาไหม
นั่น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 เมื่อกี้เห็นวงกลม
ไปดูกัน
พี่ขนลุก
มาดูซิมีปลาไหมเร็ว น้ำรอบนี้ ค่อนข้างอ่วมอยู่นะ เพราะว่าน้ำน่านหนุนก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป จนกว่าน้ำน่านระดับน้ำน่านจะลด เราถึงจะระบายออกไปได้ เป็นบ่อ ที่ถมไว้เหลือเพียงเท่านี้แล้ว ดูสิ มีตัวอะไรมาว่ายเล่นอยู่อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ อู้ นั่นไง อู้ นั่นไง อันนี้ไม่ใช่น้ำน่านล้นเข้ามานะคะ เป็นเพียงน้ำ ฝน ที่ไม่สามารถที่จะระบายออกไปได้ สาเหตุหนึ่งก็คือน้ำน่านที่มันหนุนสูงนั่นเอง ทางระบายน้ำสาขา ทุก ทางก็ เต็มนะคะ การระบายเลยทำได้ยาก ได้
อันนี้อีก10 นาที10 นาทีก็จะลุกแล้ว
10 นาทีเกาะกลางถนนตรงนี้อีกประมาณ10 นาทีนะคะ <laughs> เมื่อกี้มา 11 โมงนี่ถนนตรงนี้ยังแห้งอยู่ ยังไม่ชิดกันซ้ายขวาตอนนี้ไปแล้ว ถ้าเท้าเปล่านี่ไม่กล้าลุยเลยนะคะ ที่ลุยได้เพราะมีจักรยานค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ มันไหลอยู่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยค่ะ เข้าไปที่ต่ำก็คือใต้อาคารหนึ่ง และแน่นอนว่าระดับน้ำที่หน้าสหกรณ์ ที่ใกล้ เนี่ยค่ะมันไหลไปทางนี้ค่ะทุกคน นี่
และก็จบการรีวิวเวลา 13:30 น.ด้วยบรรยากาศนี้ค่ะ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นจาก 11 นาฬิกาที่เรามาในครั้งแรก